สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blox Fruits นะครับ ผมจะมาลอง PVP ดูว่าผมจะ PVP ได้หรือเปล่า ผมจะลองมา combo ดูว่าผมจะ combo ได้ไหม <laughs> คือดาบแรกนะครับ ผมจะเล่นดาบเรโกคุนะครับ แล้วก็ดาบจะเล่นซูซุยอะไรประมาณนี้ ครั้งแรกนะครับ ผมจะลองไม่ใช้กัมบูชาดูนะครับ combo แรกของผมเนาะเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะ ผมจะใช้ skill dark นะครับแล้วก็กดเลนโกคุเลยแล้วก็ตามด้วยหมัดอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าผมก็ combo ไม่ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวลองดูฟุยอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่ได้กดผล dark เป็นไงนะก็ทุกคนผมใส่ได้ไหมโอเคใส่แว่นโดฟ้าอยู่นึกว่าผมยังไม่ได้ใส่ไงหนึ่งสองสามฟืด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 ตุ้มนี่ประมาณนี้นะครับเฮ้ยตายเลย <laughs> เฮ้ยตายเลยโอ ข้างหัวเท่ากันนะครับข้างหัวเท่ากันนะทุกคนเฮ้ย ตายเลย <laughs> ทุกคนผมนึกว่ายังไม่แรงนะเลโกคุแม่งแรงนะจริงๆคือน้องเขาใส่ว่าคุ้มหนวดดำเลยนะครับทุกคนดูดิแล้วก็ตายอ่ะเดี๋ยวผมลองใหม่นะครับอ่าลองใหม่ลองใหม่เนาะหนึ่งสองสามฟีดฟึบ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 เฮ้ย skill R ผมหมด <laughs> skill อันนี้ผมหมดไอ้ที่ blink ไปนะครับเอ้ยแต่ก็ตายอยู่นะผมว่าถ้า blink มายังไงก็ตายนี่นะครับก็จะเป็น combo แรกเนาะเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งเลยละกันนะครับของเลงโกคุเนาะแล้วก็ผล dark นะครับยินดีต้อนรับสู่มารุช็อปเว็บจำหน่าย Robux สุดคุ้มและบริการกดผลลิงก์เว็บผมจะให้ไว้ด้านล่างนะครับทุกคนร้านนี้จะมีบริการกดผลปีศาจมีบริการกดเพชร All Star แล้วก็มาใหม่นะครับทุกคนซื้อผลปีศาจด้วยระบบ auto ซึ่งเราต้องเข้าโลกเก่าก่อนนะครับค่อยมาซื้อนะครับทุกคนแล้วก็มีระบบฟาร์มเวลนะครับฟาร์มเวลให้นะครับมีมินิเกมที่ทางร้านฟาร์มให้นะครับทุกคนมี Blox Fruits มี King Peach แล้วก็ออกรสนะครับทุกคนไม่รู้อ่านถูกปะนะแบบนี้เพราะว่าผมไม่คุ้นถ้าใครอยากมาเติม Robux หรือว่าให้ทางร้านฟาร์มแล้วก็ซื้อผลปีศาจก็มาเติมในร้านมารุช็อปก็ได้นะครับทุกคนแล้วทางร้านนะครับก็มีการเติม Robux นะครับก็มีระบบ ยู ไอ ดี Pass นะครับทุกคนแล้วก็เติม Robux ด้วยระบบอัตโนมัติเนาะแค่ใส่ชื่อแล้วก็จำนวนเงินนะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้าทั่วไปนะครับทุกคนมีระบบเติมเกม Free Fire มีระบบเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็มาเติมที่ร้านมารุช็อปได้นะครับทุกคนเดี๋ยวลิงก์เว็บแล้วก็ลิงก์เพจผมจะให้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับมาเติมกันเยอะๆเด้อ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวไปอีกครั้งหนึ่งเลยดีกว่าอันเดิมนะครับฟีฟึบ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  ฟึบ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 เอ้ย skill ว่าวอ่ะ <laughs> skill ว่าวทุกคนขอเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ skill ว่าวโอ้โหผมก็ไม่ค่อยไม่ได้มาเล่นนะมันก็อาจจะมีแบบว่าวๆแล้วกัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่โอเคเดี๋ยวผมจะลองแล้วนะหนึ่งสองสามฟี ฟึบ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ทันก็ประมาณนี้นะครับ combo แรกที่ผมเล่นนะต่อไปนะครับ combo combo นึงผมจะลองทำเหมือนแบบซูซุยดูนะครับดูว่าที่เหมือนซูซุยมันจะแรงเท่าซูซุยหรือเปล่าผมจะลองทำกับดาบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเล่นซูซุย combo นี้ต้องใช้กัมพูชานะครับที่จะเล่นเนาะทุกคนนี่ที่จะเล่นที่จะให้ศัตรูไปไหนไม่ได้ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ลองนะลองนะเราต้องใช้ผล dark นะครับดูดแล้วก็ใช้กัมพูชายิงพอกัมพูชายิงปุ๊บแล้วก็กด skill C Super Human แล้วก็ตามด้วย skill X เลโกคุแล้วก็ตามด้วย skill Z นะครับแล้วก็อ่าอาจจะ blink ไปแล้วกด X ก็ได้นะประมาณนี้ลองดูปื๊ดฟิว ฟิวปุ๊บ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 ตุ้มประมาณนี้นะครับทุกคนดูดิดูเลือดดิ <laughs> ดูเลือดเกือบตายเลยนะครับของเลโกคูเนาะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนดูนะครับว่าซูซุยมันจะขนาดไหนตามนั้นนะครับทุกคนถ้าใครมี combo อะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะตอนนี้ Dark Blade นะครับผม mastery หกร้อยแต่ว่าผมเล่นดาบ Dark Blade ไม่เป็นนะทุกคนนี่นี่นี่เดี๋ยวผมขอนี่ละกันซูซุยซูซุยมาลองดูนะครับ combo เดียวกับอันเมื่อกี้นะฟีดฟิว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ซูซุย <laughs> โอ้ดาบมาบิดโอ้ดาบไปบิดโอ้ดาบไปบิด <laughs> โอ้ดาบไปบิดไม่โอ้มันมันก็เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เออนี่นี่นี่ซูซุยก็ว่าอยู่ <laughs> สีเหลืองอารามโอเคนะครับเราจะมาลอง combo ซูซุยดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนดูดวืดอันนี้เอ้ย <laughs> ว้าว ไอ้มันกดไม่ไปอ่ะมันกดไม่ไปทุกคนขอเอาใหม่นะครับมาทุกคนขอเอาใหม่ขอเอาใหม่หนึ่งสองสามปื้อดูดปึ้งแล้วก็ตี้ปื้อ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 เฮ้ยเอ้ยมันมันมันเกิดอะไรผิดพลาด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมันผิดพลาดมันคืออะไรวะโอเคทุกคนเดี๋ยวขอเอาใหม่นะครับเมื่อกี้น่าจะพลาดอะไรไปบางอย่างนะครับทุกคนลองกับไนท์ดูนะครับทุกคนตอนนี้ไนท์ก็เข้าหัวสามล้านสามเนาะลองดูนะครับหนึ่งสองสามดู ปุ๊บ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  เฮ้ยตายเลย <laughs> เฮ้ยตายเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ผมใส่แว่นดูฟ้านะครับทุกคนมันเลยแรงเลยเนาะเฮ้ยไนท์ตายเลยเหรอเฮ้ย
เปิด ไอ จี ด้วย
โคตรแรงใช่
บอกว่าไม่ได้เปิด
เดี๋ยวผมมาลอง combo อีกนะครับซูซุยผมบอกเลยว่าซูซุยกับเรโกคุอ่ะผมว่าสองดาบเนี้ยน่าจะ พี วี พี ดีแล้วก็ Dark Blade นะ Dark Blade แต่ว่าผมเล่น Dark Blade ไม่เป็นนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองอีกครั้งหนึ่งนะของซูซุยนะทุกคนหนึ่งสองสามดูดกัมพูชายิงแล้วก็อันนี้ต่อปุ๊บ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 เอ้ยเฮ้ยมันไม่มาตามอ่ะทำไมอ่ะทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้มันเหมือนว่าผิดพลาดนิดนึงนะครับคือไม่ได้ผิดพลาดนิดนึงมันผิดพลาดเยอะไม่รู้เป็นไรนะกับซูซุยนะครับเดี๋ยวมาลองกับไนท์ต่อเลยนะครับหนึ่งสองสามปื้อดูดปุ๊บกัมพูชานี่ปุ๊บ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 โอ้ยโอ้โห ตายเลย ตายเลยเมื่อกี้ไม่ได้ตาย skill X เลยนะอันนี้ตายเลยนะโคตรแรงนะครับโคตรแรงคลิปต่อไปนะครับทุกคนถ้าอยากให้ผมไปล่าค่าหัวก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับทุกคนผมจะได้ไปล่าค่าหัวให้ทุกคนดูอาจจะเป็นผลมังกรหรืออะไรนะผมขอไปปั๊ม mastery ผลมังกรให้ถึงหกร้อยก่อนนะครับทุกคนน่าจะแป๊บเดียวแหละถ้าผมฟาร์มเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวขอมานี่ก่อนเอ้ยนี่ก็ยิงจังเลยอยากตายบ่ <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดูแล้วหนึ่งสองสามดูดปึ๊บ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  เอ้ยอุ้ยมาไม่ถึง โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับกับ combo ที่ผมรู้ตอนนี้นะครับมันก็จะมีผลน้ำแข็งบ้างผลนู่นผลนี่บ้างนะครับแต่ว่าผมมั่นใจกับดาบอันนี้นะครับดาบอันนี้แล้วก็ผล Dark นะครับทุกคนประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับทุกคนผมอ่านทุกเมนต์เด้อรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ มันกดเงือกอะ
แล้วไปกังแกเขาทำไมล่ะ
เอาข้าวหัวไง
ไอพี่แบ็คไง
เราเรามาเข้าหัวเว้ย
อ๋อ
ไม่ทันแล้วแหละ
เอาดิพี่เอาเลย ปัดปัด skill เลยพี่ไม่ต้องไอ้นั่น
เชง อ้าวไม่โดน
ถ้ามันเลือดน้อยอ่ะพี่พี่มี
พี่เองน้อง
โอเคจัดไปเลยพี่ผม ผมใช้หนังสติ๊กยิงมันเองไม่ต้องห่วง อืม อืม อืมอ้าวมันหลบได้ด้วย โอ๊ยโอ๊ย กาฟิตี้
แตก